สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว Benny and Curo นะครับ เป็นตัวละครที่มีความสามารถที่แตกต่างไม่เหมือนใคร เพราะสามารถที่จะวางตัวละครไว้ในตำแหน่งที่ต้องการเพื่อสร้างความเสียหายจาก 2 ตำแหน่งนะครับไปพร้อมๆกัน ดังนั้นนะครับจึงทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายได้กว้าง เป็นอันดับต้นๆหากเทียบกับตัวละครที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับเบนนี่กับคุโระนั้นจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับ Benny and Curo นั้นเป็นตัวละครประเภท Detonator ประจำธาตุไฟครับ หากเทียบพลังโจมตีพื้นฐานกับตัวละครประเภท Detonator ประจำธาตุไฟด้วยกันแล้ว Benny and Curo จะมีพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงเป็นอันดับหนึ่ง แต่หากเทียบพลังโจมตีพื้นฐานกับ Detonator ประจำธาตุไฟในระดับ 6 ดาวแล้ว อาจจะไม่ได้เยอะเท่า แต่ก็ไม่ได้น้อยกว่ามากครับ แต่แน่นอนครับว่านอกเหนือจากพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงแล้ว Benny and Curo ก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกวางตัวละครได้อีกเป็นจำนวน 1 ตัวด้วยกันในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยในทันที และเมื่อใดก็ตามครับที่ตัวละครหลักทำการลากกระเบื้องเพื่อทำการโจมตีด้วย Chain Combo ตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เราวางเอาไว้ก็จะทำการใช้ Chain Combo ด้วยเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งที่ตัวละครนั้นยืนอยู่ โดยตัวละครนั้นจะใช้จำนวนกระเบื้องในการ Chain Combo มากกว่าตัวละครหลักเป็นจำนวน 1.5 เท่า นอกจากนี้นะครับ damage สุดท้ายของ Chain Combo ของทั้ง 2 ตัวละครยังจะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 30% ด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นั้น หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 2 ช่องไปจนถึง 11 ช่อง ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 140% damage ไปจนถึง 155% damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบตามลำดับ ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 1 นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 250 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 2 จะทำการลดจำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ Chain Combo ลงในทุกๆระดับเป็นจำนวน 1 ช่องกระเบื้องด้วยกัน การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 3 จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 250 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 4 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 30 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้าย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 5 จะทำการลด cooldown ของ Active Skill ลงเป็นจำนวน 1 turn ด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Benny and Curo นะครับ ซึ่งในส่วนของ Equipment Skill นั้นก็คือ จะทำให้การโจมตีปกติของ Benny and Curo นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 30%ด้วยกัน หากทำการโจมตีศัตรูที่ยืนอยู่บนกระเบื้องสีแดง ซึ่งหากเรานะครับทำการอัพ Equipment ไปได้จนถึงเลเวล 10 นะครับก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง 60%ด้วยกันครับ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมของ Benny and Curo กันนะครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้น Benny and Curo ใช้กระเบื้องในการ chain combo ค่อนข้างที่จะน้อย แถมหากปลด Breakthrough แล้วก็ยิ่งน้อยไปอีก เริ่มต้นที่ 1 ช่องกระเบื้อง และมากสุดเพียงแค่ 10 กระเบื้องเท่านั้นครับ cooldown ของ Active Skill เองก็เช่นเดียวกันครับ cooldown ไม่เยอะมาก การปลด Breakthrough เนี่ยก็ยิ่งลดน้อยลงไปอีกนะครับทำให้สามารถใช้งานได้ถี่มากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับเราจึงสามารถที่จะวางตัวละครอีกตัวได้บ่อยมากยิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่าพอตัวละครเก่าที่วางไว้หายไป ก็สามารถที่จะเรียกตัวละครใหม่ได้เลยในทันที ซึ่งการวางตัวละครเพิ่มอีกตัวนี้ หากเราวางดีๆนะครับ จะทำให้เรานะครับประหยัด turn และกระเบื้องไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ก็เรียกได้ว่าชดเชยจุดอ่อนของธาตุไฟที่ไม่ค่อยมีตัวละครในการตีไกลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ damage ที่เยอะพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับบอสขนาดใหญ่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี Equipment Skill ที่จะทำให้การโจมตีแบบปกติ กับศัตรูที่ยืนอยู่บนกระเบื้องสีแดงนั้นแรงได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างครับ เรื่องแรกเลยก็คือตัวละครที่เราเรียกออกมานั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ ในบางครั้งเนี่ยศัตรูอาจจะเดินหนีไปไกลจนระยะการโจมตีด้วย chain combo เนี่ยไม่ถึงก็เป็นได้ อีกเรื่องนะครับก็คือการใช้ auto กับตัวละครนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เพราะบอทนั้นจะใช้ skill ค่อนข้างมั่ว ดังนั้นนะครับการที่จะเอา Benny and Curo มาเล่นให้เต็มประสิทธิภาพได้นั้น การคุมมืออาจจะตอบโจทย์มากกว่าครับ ฮันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำร้าน t u b i g o Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม MMORPG ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง PUBG Mobile และ Free Fire รวมไปถึงเกม eSport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน Zubigo Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัยหายห่วง 100%รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ